ข้าวผัดปลาเค็มเห็ดหอมสูตรจีนแต้จิ๋วครับ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดหอมแห้งแช่น้ำต้นหอมปลาเค็มและก็ข้าวสวยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเริ่มด้วยการหมักเห็ดหรือว่าปรุงรสเห็ดกันก่อนด้วยน้ำมันหอยครับ หมักทิ้งไว้นะครับประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอประเทศเกาหลีครับ เอาเห็ดที่เราหมักไว้ในที่แล้วนะครับ ลงไปผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำเปล่านะครับ เพื่อให้เห็ดสุกนะครับ ผมพอเห็ดสุกแล้วก็ใส่เนื้อปลาเค็มที่เราเตรียมไว้ลงไป ผัดให้หอมสักนิดนึงนะครับ ตามด้วยข้าวสวยได้เลยครับผม นะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับ มีน้ำตาลออกหวานนิดๆตัดกับความเค็มของปลาเค็มนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยอย่าเยอะนะ เพราะปลาเค็มมีรสเค็มอยู่แล้ว ผัดให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็เพิ่มต้นหอมในแบบสไตล์อาหารจีนลงไปนะครับ เราใส่ต้นหอมลงไปแล้วผัดต่อให้มีกลิ่นหอมๆนะครับ ใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งเพื่อให้เม็ดข้าวนั้นร่วนนะครับ จนเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยในสไตล์ของอาหารจีนก็คือต้องเป็นพริกไทยครับ พริกไทยจะใช้เยอะนิดนึงนะครับ เป็นข้าวผัดแบบจีนก็จะมีรสเผ็ดร้อนของพริกไทยใช่ไหมครับ ใส่ลงไปหนักๆได้เลยครับ พอผัดจนร่วนดีแล้วจะเห็นเลยนะครับ ว่าไม่ติดกระทะเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็จัดลงจานได้เลยครับผม แค่นี้ก็เรียกว่าเสร็จแล้วครับ ข้าวผัดปลาเค็มเห็ดหอมสูตรจีนแต้จิ๋วโบราณครับผม ปิดท้ายเพิ่มพริกไทยอีกสักหน่อยยิ่งหอมครับ กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอประเทศเกาหลีครับ รีวิวกระทะเชฟบุ๊กแบบจัดเต็มมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้จะมาลองทอดไข่เจียวแบบไม่ใช้น้ำมันกันดูนะครับ ตั้งกระทะจนร้อนได้ที่แล้วก็เทไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ร่อนให้ทั่วกระทะนะครับ ตั้งด้วยไฟปานกลางต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดกระทะหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊กนะครับซีรีส์นัวเป็นกระทะผิวไทเทเนียมนะครับ ลื่นแล้วก็ไม่ติดแถมยังปลอดภัยกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ น้ำหนักเบาดีไซน์สวยร้อนเร็วด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่ติดเลยเห็นไหมครับผมลื่นมากๆนะครับ เคยทอดปลาแล้วหนังปลาติดกระทะไม่สวยกันใช่ไหมล่ะครับ ลองมาดูกระทะเชฟบุ๊กดูบ้าง ทอดปลานิลทั้งตัวนะครับ ลงในน้ำมันนะครับ ไม่ต้องน้ำมันท่วมก็ได้แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ก็ทอดได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ใส่ลงไปนะครับ ด้วยไฟปานกลางรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ กระทะเคลือบส่วนใหญ่ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันท่วมๆไฟร้อนๆแบบนี้ แต่สำหรับกระทะเคลือบไทเทเนียมไม่มีปัญหาครับกลับด้านให้ดูเลยครับ ไม่มีหนังติดกระทะเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าลื่นขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลองเอาตะหลิวหมุนให้ดูเลยนะครับ หมุนได้เลยครับ ปลาหมุนไปหมุนมาได้แบบสบายๆเลยครับ ไม่มีติดกระทะเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ตอนนี้ปลาก็สุกเหลืองได้ที่แล้ว ผมจะตักขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่ากระทะของเราทอดปลาได้ดีขนาดไหนครับ กระทะเชฟบุ๊คครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยกระทะเชฟบุ๊กนะครับโอ้โหตั้งแป๊บเดียวกระทะก็ร้อนควันขึ้นแล้วนะครับผมใส่น้ำมันลงไปหลังจากนั้นรอให้ร้อนจัดๆนะครับเราก็จะใส่ผักบุ้งลงไปเลยครับโอ้โหไฟลุกแบบนี้เลยนะครับปกตินะครับกระทะเคลือบทั่วไปจะไม่สามารถผัดผักไฟแรงๆแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกระทะเคลือบไทเทเนียมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าครับทำให้ผัดผักออกมามีสีเขียวน่ารับประทานแบบนี้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเทลงในจานนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่าผิวเคลือบของเราเมื่อโดนไฟแรงๆแบบนี้แล้วเป็นอะไรไหมมาดูกันเลยครับเพียงแค่ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดก็ผัดจานต่อไปได้เลยครับผม
ต่อไปทดสอบด้วยไข่ขาวครับ ไข่ขาวนี่ถืออะไรเป็นอะไรที่ปราบเซียนมากๆ ปกติไม่เคยรอดสักใบเรามาดูกัน
ใช้ไฟปานกลางนะครับรอให้ไข่ขาวสุกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดกระทะหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ปากเป่าดูนะครับไม่ติดเลยใช่ไหมล่ะครับไข่ขาวที่ว่ายากๆก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเป็นกระทะผิวเคลือบไทเทเนียมทดสอบกระทะเชฟบุ๊กด้วยซอสเย็นตาโฟสุดเหนียวสุดข้นเลอะเสื้อยังล้างไม่ออกกันเลยทีเดียวเทซอสลงไปในกระทะตอนที่กระทะร้อนๆใช้ไฟแรงๆเร่งไฟให้แรงที่สุดเพื่อให้ซอสไหม้กันไปเลยกระทะทั่วไปเนี่ยบางทีไหม้แล้วต้องทิ้งกันไปเลยนะครับล้างไม่ออกด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ากระทะเชฟบุ๊กจะทนได้ไหมตอนนี้ซอสเริ่มแห้งเริ่มไหม้แล้วครับรอให้เกรียมเป็นสีดำเลยนะครับผมตอนนี้ซอสไหม้ได้ที่แล้วโอ้โหไม่ต้องล้างเลยครับแค่สะกิดก็ออกแล้วไม่น่าเชื่อนะครับผมหลังจากนั้นเอาผ้ามาเช็ดอีกสักนิดหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับกระทะเหมือนใหม่เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยครับนี่แหละวันนี้จะลงทดสอบกระทะเชฟบุ๊กด้วยการใส่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นลงไปแกะจากห่อแบบนี้เลยไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เผาไปเลยครับผมผัดให้ทั่วสักนิดนึงเผาด้วยไฟแรงๆไม่มีการเติมน้ำหรืออะไรเพิ่มเลยนะครับก็เผาด้วยไฟแรงที่สุดเท่าที่จะเร่งมาได้นะครับเห็นเลยนะครับว่ากระทะกระจายความร้อนได้ดีมากตอนนี้ควันขึ้นมาแล้วกระทะใบนี้นะครับเป็นผิวเคลือบไทเทเนียมนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใช้ไฟแรงไฟอ่อนและที่สำคัญนะครับรับรองว่าลื่นไม่ติดกระทะอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เริ่มไหม้แล้วนะครับผมเราไม่ได้ตัดต่อเลยนะเราให้เห็นภาพกันชัดๆไปเลยว่าระหว่างการเผาตลอดนั้นเราไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะครับตอนนี้ใกล้จะไหม้เต็มที่แล้วเริ่มดำแล้วครับหลังจากนั้นพอไหม้ได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับมาดูกันว่ากระทะเราจะเป็นอย่างไรบ้างใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วครับหลุดล่อนออกมาเลยครับแกงกะหรี่ที่ไหม้ติดก้นกระทะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเทออกให้ดูกันครับพอเทแกงกะหรี่กับน้ำออกไปแล้วมาดูผิวเคลือบกระทะกันปกติเหมือนใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับนี่แหละครับผมกระทะเชฟบุ๊กนะครับผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีถ้าสนใจก็สอบถามกันมาได้เลยครับ